แจกไอเดียถ่ายรูปแบบ Gen Z ที่ Cove X Norma รูปจะจึ้งและปังแค่ไหนตามมาเลย วันนี้เรามาอยู่กันที่ Norma Cafe ที่เรียกได้ว่า cozy และ vibe ดีสุดๆ ซึ่งตอนนี้เขามี Special Collab กับ Cove ลาดพร้าวสุทธิสารอีกด้วย ซึ่งจะมี Activity อะไรรออยู่ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ ที่ Norma เขาก็เป็นคาเฟ่ในโซนนาคนิวาสที่บรรยากาศในร้านคือสวยมากๆ ไม่ว่ามุมไหนก็สามารถทำคอนเทนต์ได้หมด ต้องบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเขาเก๋ถ่ายตรงไหนก็ชิค และแน่นอนว่าการมี Special Collab กับ Cove ครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน นั่นก็คือ Cove ลาดพร้าวสุทธิสารได้มาจัดมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักไว้ที่นี่ และตอนนี้เรามีกิจกรรม Snap and Snip ที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาถ่ายรูปกับมุมน่ารักน่ารักของ Cove และรับคูปอง Special Drink เมนูพิเศษจาก Cove X Norma ไปได้เลย ขอแนะนำ2เมนูนั่นก็คือ Cove on Cloud และ Cove in Paradise พูดถึงโครงการ Cove เราก็ขอแวะพาไปดูโครงการ Cove ลาดพร้าวสุทธิสารกันหน่อย ขับรถจากคาเฟ่ไม่ถึง 15 นาที โครงการนี้เขาเป็นคอนโด low rise น้องใหม่ใจกลางลาดพร้าวสุทธิสาร ซึ่งตัวห้องก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มาก ๆ ไม่ว่าจะเป็น one bedroom signature หรือ one bed flex อะและใครที่เป็นลูกค้าร้านนอร์มาอย่าเพิ่งทิ้งใบเสร็จนะคะ เพราะยังมีสิทธิพิเศษรออยู่ นั่นก็คือรับคูปองส่วนลดคอนโด Cove ลาดพร้าวสุทธิสาร 10,000 บาท ต่อการจอง 1 ยูนิต เมื่อจองภายในงาน presale 4-5 ตุลานี้ ถือได้ว่าเป็น Special Collab แบบสุดๆ เห็นไหมคะว่าย่านลาดพร้าวเป็นแหล่งที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ลาดพร้าวก็แค่ปากซอยป่ะ และอย่าลืมมาร่วมถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆที่ Cove X Norma กันนะคะ